ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บอกเล่าดวงเด่น เปิดดวงเสี่ยงโชค สามราศี งวดนี้จัดไปอย่าได้ปรานี เงินล้านอยู่แค่เอื้อม จะมีราศีใดบ้าง ไปเช็คพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ราศีกรกฎ ดวงราศีกรกฎ เป็นช่วงที่พอประคับประคองรายรับรายจ่ายไปได้อยู่ รวมถึงอาจมีโชคลาภลอย บุญมาหล่นทับตลอดทั้งเดือนนี้เลยก็ว่าได้ อยากให้ชาวราศีกรกฎลองหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล แล้วเรื่องโชคลาภเงินทองจะค่อยๆเข้ามาในช่วงนี้ และในบรรดา สิบสอง ราศีก็ต้องยกให้ชาวราศีกรกฎดวงดีเป็นอันดับหนึ่งในด้านการเงิน บอกเลยว่าดวงดีมากๆ เหตุเพราะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ทับในดวงชะตา ส่งผลให้ดวงการเงินของชาวราศีกรกฎรุ่งพุ่งทะลุเพดาน อยู่ดีๆ จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาในชีวิต หากทำงานประจำแล้วทำงานเสริม จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ส่วนคนที่ทำธุรกิจจะลืมตาอ้าปากได้ จะมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่ หรือได้งานใหญ่ ที่ทำให้ผลกำไรมากในช่วงนี้ สอง ราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์มีไอเดียและมีความสามารถที่จะสร้างรายได้จากหลากหลายช่องทาง รวมถึงอาจมีโชคลาภลอย ทั้งเป็นตัวเงิน หรือได้สิ่งของที่มีมูลค่าอยู่บ่อยๆ แต่รายจ่ายก็มีมากพอตัว ดังนั้นควรรักษาสมดุลการใช้จ่ายให้ดีในเดือนนี้ และชาวราศีสิงห์โดยเฉพาะกลางเดือนเป็นต้นไป เรียกได้ว่าดวงมาฟ้าเปิด ชีวิตเหมือนได้เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง ใครที่ติดขัดก็จะหายติดขัด ชีวิตและการเงินจะลื่นไหลมากกว่าที่ผ่านมา ชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะรายได้มากขึ้น จากความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนจากการทำงานเสริม การลงทุน การเก็งกำไร มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่สมใจ สาม ราศีพิจิก ชาวราศีพิจิก มีรายจ่ายที่มักจับจ่ายไปได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงมีโอกาสที่จะมีรายรับแบบลับๆ เช่น จ็อบพิเศษแบบปุบปับ อีกทั้งยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลอย แต่ก็ไม่ได้เป็นเงินก้อนโตมากเท่าไหร่นัก และชาวราศีพิจิก ถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินมาแรงในช่วงเดือนนี้ เป็นราศีที่ดวงการงานดี พองานดีเงินก็คอยปังไปด้วย หรือเรียกว่าดวงมีเกณฑ์ได้ลาภจากน้ำพักน้ำแรงนั่นเอง หากในช่วงนี้คุณกำลังหวังอะไรไว้ในเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลตอบแทนจากการลงทุน โชคลาภ การอนุมัติสินเชื่อ จะมีโอกาสได้สมหวังดั่งใจ
ยิ่งตาม ยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น คำทำนายนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คนเราบุญบารมีที่ทำมาไม่เท่ากัน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างกันทุกคน แม้เกิดวันเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคดีเหมือนกัน แต่ควรหมั่นทำบุญและสร้างกุศลให้กัน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ หากพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ